ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะเพชรยนต์นะฮะ ในช่อง MDZUSEDCAR นะฮะ วันนี้นะฮะ มีรถกระบะสี่ประตูนะฮะ ตัวยอดฮิตตัวน่าใช้เลยนะฮะ บอกได้เลยนะฮะ คันนี้รุ่นนี้นะครับ เข้ามาทีไรนะครับ ไม่ทันทุกทีนะฮะ นี่นะครับ ได้เข้ามาแล้วแยกอย่างเป็นสีขาวด้วยนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับ นะฮะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะฮะเป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า นะฮะ ตัว E Prerunner นะครับ Toyota Vigo สองจุดห้า E Prerunner เกียร์แมนนวลปี สิบสาม นะฮะ ราคานะฮะ เนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะฮะ บอกคร่าวๆนะฮะ ประมาณนะครับ สาม ปลายๆนะฮะ สาม ปลายๆนะครับ เดี๋ยวราคาประเมินมาอีกทีเดี๋ยวผมแจ้งไปใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูออปชันฟังก์ชันของเขานะฮะเดี๋ยวรบกวนคุณผู้ชมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะฮะ คันนี้นะฮะ ก็จะได้เป็นตัวเจ้าตัวนะครับ Toyota นะครับ Vigo นะครับ สองจุดห้า E Prerunner สี่ประตู เกียร์แมนนวลนะครับ เบาะผ้านะครับภายในนะครับผมนะฮะ ได้เป็นสีขาวยกสูงด้วยนะครับนะเป็นรถยอดฮิตเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็น่าใช้มากเป็นตัวเครื่อง ดี วี ดี เอ ดี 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 โฟร์ ดี นะครับ วี เอ็น Turbo Intercooler นะฮะ นะครับ นะฮะ บอกได้เลยสำหรับสาวกเจ้าตัว Vigo นะฮะ นะ คันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสามปลายๆปี สิบสาม นะฮะ ไมล์อยู่ สองแสน ต้นๆนะฮะ นะฮะ เป็นรถบ้านแท้เลยนะฮะ ลูกค้าเอามา turn นะครับ เอามา turn นะครับ กับที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ นะฮะ ก็ก่อนอื่นนะ รถคันนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ อยู่ที่นะครับ สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะฮะ เป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะฮะ อาณาจักรรถมือสองนะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดของเขาเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ multi reflector นะฮะ โคมไฟใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ มีไฟหรี่นะฮะ นี่ไฟหรี่นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟหน้านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะ นี่นะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดขอบเป็นตัวสีโครเมียม แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะฮะ นะดีไซน์ออกมาได้เข้ากับตัวทรงรูปรถมากๆนะฮะ คันนี้ป้ายทะเบียนสามกไก่รอเรือเจ็ดสามเก้าแปดกรุงเทพมหานครนะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะ รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะฮะ ตัวเครื่อง สองจุดห้า E Prerunner เกียร์แมนนวลนะฮะ นะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆมันมาเลยนะฮะ วันนี้ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เวลาประมาณ ห้าโมงนะฮะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ part ด้านข้างเลยนะฮะ คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นยางโอตานินะฮะนี่นะฮะเป็นยางโอตานินะครับผม ยางโอตานิปีนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วด้วยนะครับโอ้โหทั้งสี่เส้นเลยนะฮะสัปดาห์ที่ยี่สิบห้านะฮะเป็นยางโอตานินะฮะ นะครับซีรีส์ยางนะฮะสองหกห้านะฮะ R สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด แม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานนะครับหกลูกดิสเบรกคู่หน้านะฮะดอกยางยังใหม่ๆเลยนะครับผู้ชมนะครับอันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะนี่นะฮะพามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกัน มาพร้อมกับบันไดนะฮะนี่นะครับ บันไดนะครับบันไดเดิมแท้โรงงานนะฮะเป็นอลลอยนะครับ นะฮะ นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Hilux วี เอ็น Turbo ติดข้างประตูนะครับมาพร้อมกับกระจกพับปรับไฟฟ้าสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับด้านเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะฮะทั้งสี่บานเลยนะฮะกระจกนะฮะจะมีกระจก auto alarm นะฮะเป็นกระจกแท้เลยนะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทั้งสี่บานเลยด้วยนะฮะในส่วนของ part ด้านหลังนะฮะ คันนี้จะได้เป็นโป่งล้อนะ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับเป็นโป่งล้อสีขาวนะครับ นะฮะด้านหลังจะเป็นตัว ดรัมเบรกนะครับยางครับโอตานิเหมือนกันนะฮะดอกยางลึกๆเลยนะครับยางใหม่มากนะฮะ นะฮะรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะนี่สามารถตรวจสอบประวัติได้นะฮะแล้วก็จะได้ในส่วนของสติกเกอร์นะฮะด้านหลังนะครับในส่วนของไฟท้ายของเขานะฮะจะดีไซน์ออกมานะครับ ได้ดู สวยนะครับเข้าทันสมัยมากเป็นไฟท้ายแบบสามมิตินะครับนี่นะฮะมีในส่วนโครเมียมคาดกลางนะครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ Hilux ตัว E ติดมาครับด้านล่างก็จะเป็น Vigochamp นะฮะ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับกันชนหลังนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับตัวสีดำด้านนะฮะ นี่นะฮะในส่วนของช่วงล่างนะครับเดิมๆนะครับนะฮะละเอียดนะครับ part เดิมทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะฮะนี่นะฮะ เข็บรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะฮะ เดิมๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นะในส่วนของรายละเอียดนะฮะภายในฝั่งคนขับนะครับนี่นะฮะแผงประตูนะครับก็จะได้เป็นสีเบจตัดกับสีเทาดำนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับนี่กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกนะฮะด้านเปิดจะเป็นสี อ่าเบจนะฮะสามารถวางแก้วขวดน้ำประมาณห้าร้อยซีซีเบาะจะเป็นเบาะผ้านะฮะนี่เบาะผ้านะครับสภาพเบาะยังไม่ได้ฟอกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับสีก้านครับ พวงมาลัยแท้แท้เดิมนะนะครับพวงมาลัยสภาพสวยๆเลยไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่ห มื่นสี่พันหกร้อย หกสิบสอง กิโลนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดเครื่องเสียงเดิมนะครับ นะฮะ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี ก็เสียบได้นะครับ แอร์ manual นะฮะ นะครับ นะฮะมีไลฟ้ามานะครับ เกียร์ manual ห้า speed นะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดนะภายในสวยมากๆนะครับย้ำอีกทีนะฮะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ มะเพชรยนต์นะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับนะฮะก็สามารถพับขึ้นได้นะฮะรายละเอียดนะฮะในส่วนของแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะฮะ นี่นะครับ เบาะก็สามารถพับได้นะฮะ นี่นะครับพับลงได้นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ เป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ ภายในนะฮะรายละเอียดสะอาดสะอ้านมากๆนะฮะสนใจรีบติดต่อมาเลยนะฮะเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะเพชรยนต์นะครับผม นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ อ่าในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องนะขณะนี้ผมสตาร์ทตัวรถอยู่นะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo Intercooler นะฮะเป็นตัวเครื่องขนาด สองจุดห้า นะฮะเป็นตัวเครื่องรหัส สอง เค ดี นะครับผมรายละเอียดนะครับภายในห้องเครื่องนี้เดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มเดิมๆคานเดิมนะฮะตัวเครื่องนี้สะอาดมากๆนะครับไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับบอกได้เลยใครได้ไปนะคุ้มมากๆนะครับเป็นรถบ้านด้วยมือเดียวด้วยนะครับ นะยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัวนะครับนะฮะ Vigochamp นะฮะ สองจุดห้า Prelander สี่ประตูเกียร์ manual ปี สองพันสิบสาม นะฮะ นะราคา สามแสน ปลายๆนะครับ สนใจนะครับหรือว่าจะทดลองมาขับได้นะฮะดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะฮะเปิดบริการทุกวันนะครับ เวลา เก้าโมงนะครับถึง ห้าโมงครึ่งนะฮะนี่นะครับ ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ